ครับสวัสดีครับผมดร.ลัทธพล เลิศลบศิรินะครับเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเลิศโปรเฟชชั่นแนลกรุ๊ปจำกัดนะครับซึ่งบริษัทเราเนี่ยดูแลแบรนด์ให้กับแฟรนไชส์ต่างๆแล้วก็ปัจจุบันเรามีแบรนด์แฟรนไชส์เครื่องดื่มและเบเกอรี่นะครับที่อยู่ในการดูแลกว่าสามร้อยสาขาและปัจจุบันก็รับเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้ที่อยากทำธุรกิจแฟรนไชส์อยากสร้างระบบแฟรนไชส์ขึ้นมาในรูปแบบต่างๆนะครับโดยเน้นไปทางด้านธุรกิจเบเกอรี่อาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ ถ้ามีร้านอยู่แล้วและอยากจะขยายในระบบแฟรนไชส์อันดับแรกนะครับเรียนรู้เรื่องระบบแฟรนไชส์ก่อนว่า คำว่าระบบแฟรนไชส์คืออะไร แฟรนไชส์เราเนี่ยคือการขายระบบ ระบบที่เป็นมาตรฐานนะครับย้อนกลับไปดูที่ร้านของเราเนี่ย มีมาตรฐานหรือยังมีระบบที่จะรองรับการทำงานอะไรบ้างผมยกตัวอย่างเช่นร้านสะดวกซื้อเขาก็จะมี ระบบมาตรฐานของเขาว่า มีการสอน train พนักงานอย่างเช่นถ้าคุณเดินเข้าไปในร้านอย่างเงี้ยคำแรกเลยคือต้องสวัสดีสวัสดีครับคุณผู้ชายสวัสดีครับคุณผู้หญิงอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันเนี้ยคือมีระบบการสอนงานภายในร้านอันเนี้ยคือเบื้องต้น ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นร้านอาหารถ้าคุณอยากทำแฟรนไชส์คุณลองดูว่าคุณมีคอนเซปต์อะไรบ้างที่สามารถจะไปเป็นแฟรนไชส์ได้ไหมอย่างเช่นหนึ่งเลยเนี่ยคุณดูคอนเซปต์ร้านของคุณเอกลักษณ์ของร้านของคุณเนี่ยมีอะไรที่โดดเด่นบ้างถ้าคุณอยากทำแฟรนไชส์เพราะคุณต้องมองในมุมของคนซื้อก่อนว่าถ้าคนจะซื้อแฟรนไชส์คุณเนี่ยเขาอยากจะได้อะไรของร้านคุณไปเปิด หนึ่งเอกลักษณ์ของร้านคุณมีความโดดเด่นไหม อ่าโดดเด่นด้านไหนล่ะสองคือเมนูล่ะ signature มีไหมเมนูที่เป็นพระเอกของเราคืออะไรแล้วเมนูที่เป็นพระเอกเนี่ยมีสูตรลับไหมคนจะลอกเลียนแบบง่ายไหมถ้าคุณคิดจะขายเป็นแฟรนไชส์ไม่ใช่ว่าพอขายเป็นแฟรนไชส์ปุ๊บคนไปเลียนแบบดูสามารถแกะและทำตามได้เลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อย่างเงี้ยก็ไม่ควรขายแฟรนไชส์สี่คือลองดูคู่มือพอมีระบบเสร็จปุ๊บแล้วทำคู่มือคู่มือที่ที่สามารถใครๆก็ดูคู่มือแล้วทำตามได้หมายถึงคนในร้านนะครับอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าทำในครัวอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งพ่อครัวที่เป็นมือดีของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนคนขึ้นมาแล้วไม่มีคู่มือคนมาคนอื่นทำรสชาติไม่เหมือนกันแล้วลูกค้ามากินอุ้ยรสชาติไม่เหมือนเดิมแล้วฉันไม่มาอีกแล้ว แต่ถ้าเรามีคู่มือที่ว่ามันเป็นมาตรฐานของเรานะฮะว่าอ่ะสมมุติว่า ในหนึ่งจานเนี่ยเราใส่น้ำปลากี่ช้อนใส่น้ำตาลกี่ช้อนอย่างเงี้ยเป็นคู่มือมาตรฐานใครทำก็ทำได้เหมือนกันอย่างเงี้ยเริ่มมีระบบและมีมาตรฐาน ทุกจานก็จะมามาตรฐานเหมือนกันหมดอ่ะอย่างเงี้ยเป็นมาตรฐานอย่างเงี้ยพร้อมขายแฟรนไชส์ได้ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูว่าเฮ้ยเรามีระบบพร้อมหรือยังทีมงานเราพร้อมไหมทีมงานเรารู้เรื่องแฟรนไชส์ไหมพร้อมที่จะนำทีมเราเนี่ยไปขยายไปช่วยเหลือลูกค้ารายอื่นได้ไหมในระบบแฟรนไชส์ที่สำคัญคือเราต้องรู้ด้วยว่า ร้านของเราเนี่ยเหมาะกับทำเลไหน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเปิดเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพ ทำเลที่ใกล้ก็ควรจะเป็นโรงพยาบาล ซึ่งกลุ่มลูกค้าเป็นหมอพยาบาลบุคลากรอยู่ในนั้นอ่ะอย่างเงี้ยลูกค้าจะเข้าใจแล้วอ๋อฉันควรจะหาที่แถวโรงพยาบาล เพื่อมีลูกค้าอยู่แถวนั้นจะได้ไปรอดอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ล่ะว่าร้านเราอะคอนเซ็ปต์เป็นยังไง ควรจะมีอยู่ทำเลไหน แล้วเราบอกลูกค้าไปมั่วๆ ลูกค้าก็จะไปหาทำเลแบบตรงไหนก็ได้ที่ค่าเช่าที่ฉันถูก ค่าเช่าที่ถูกไม่ใช่ว่าดี ค่าเช่าที่ถูกไม่มีลูกค้าเปิดไม่นานก็เจ๊ง พอเจ๊งชื่อเสียงแบรนด์แล้วก็เสียไปด้วย ฉะนั้นเนี่ยกลับเลยต้องกระบวนการเนี่ยย้อนกลับมาที่ดูของร้านเราว่าพร้อมหรือยังที่จะขายแฟรนไชส์โดยใช้หัวข้อ หนึ่ง อ่ะคอนเซปต์ร้าน สอง มีสูตรลับหรือเปล่า สาม ทีมงานพร้อมไหม สี่ ระบบดีหรือเปล่า ห้า คือที่สำคัญเรื่องเครื่องหมายการค้าจดหรือยัง ถ้าเครื่องหมายการค้ายังไม่จด ท่านอาจจะมีคนมาจดแทนและเป็นเจ้าของแทนท่านเลยก็ได้ ฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าไปจดเครื่องหมายการค้าที่กระทรวงพาณิชย์ด้วยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ห้าข้อหลักๆเนี้ยเป็นหัวใจในการทำแฟรนไชส์ในเบื้องต้น ลองดูก่อน อันนี้เรียกว่าเป็นการ checklist มากกว่า checklist ว่าร้านเราเนี่ยเหมาะจะทำแฟรนไชส์หรือเปล่า ถ้าขัดข้อใดข้อหนึ่งผมว่าลองย้อนกลับมาทำให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยคิดเรื่องแฟรนไชส์นะฮะ